เปิดประตูสู่ธรรมนำชีวิต เปิดประตูสู่จิตอันผ่องใส เปิดประตูสู่ปัญญาพัฒนาจิตใจ เปิดประตูสู่หัวใจ ใส่เสียงธรรม ญาติโยมสาธุชนดังที่พระอาจารย์ว่า ชีวิตคนเราสร้างกรรมมาไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้ชีวิตของคนเรา สุขสมหวังสำเร็จหรือผิดหวัง แตกต่างกันออกไป นะฮะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดี โดยเฉพาะเราท่านทั้งหลายก็จะได้ฟังเรื่องใหม่ ใส่ใจในเรื่องเก่า บรรเทาความสงสัย มีจิตใจที่มั่นคง แล้วก็ไม่หลงผิดในการดำเนินชีวิตประจำวัน นี่คือบุญประการที่หนึ่งนะโยมนะ ส่วนบุญประการที่สองโยมบุญสำเร็จจากการที่เราท่านทั้งหลายได้แชร์ธรรมะของพระอาจารย์ไปยังกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ก็ดี ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ก็ดี หรือช่องทางอื่นๆก็ดี รักใครชอบใครหวังดีปรารถนาดีต่อใครอย่าลืมนะโยมนะ แชร์ธรรมะให้เขาได้ฟังด้วย โดยเฉพาะกดไลค์เนี่ยให้กำลังใจ แชร์ไปเนี่ยได้บุญนะโยมนะ เอาบุญด้วยกันเด้อ สร้างบุญไว้ที่ใจนี่แหละโยมที่ใจเนี่ย มันจะพาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเข้ามารักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิง แต่บุญนี่ไม่มีหาย เป็นหรือตายก็อยู่จริง ไม่มีการแย่งชิง เพราะความจริงนี่เราจะต้องสร้างเอง บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้าง ความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเอง ความสวยไม่คงที่แต่ความดีนี่มันจะคงทน โดยเฉพาะคนเราทำดีดีนี่แหละมันจะติดตัว ทำชั่วชั่วนี่มันจะติดตาม ตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ แม้แต่เงินในปากที่เขาใส่ไว้สับปะเหร่อยังไม่ให้เรากลืน คิดขึ้นมาแล้วมันน่าขมขื่นต้องนุ่งผ้าสองผืนวันเกิดวันตาย ล่อนจ้อนมาล่อนจ้อนไปไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้ เพราะเกิดคนเดียวตายคนเดียว จะหวังอะไร เมื่อใดที่ไม่สบายจะมีคนบอกว่าหายเร็วๆกินยานะ แต่ไม่มีใครซื้อมาให้หรอก เมื่อใดที่สิ่งของพังจะมีคนบอกว่าซื้อใหม่ได้ แต่ไม่มีใครซื้อให้หรอก เมื่อใดที่ร้อนรนจะมีคนบอกว่าใจเย็นๆ แต่ไม่มีใครพาไปสงบใจสักคน เมื่อใดลำบากจะมีคนบอกว่าเดี๋ยวก็ผ่านไป แต่ไม่มีใครสักคนช่วยเหลือ เมื่อใดที่เหนื่อยล้าจะมีคนบอกว่าพักบ้าง แต่ไม่มีใครเอาเงินให้ใช้นะ เมื่อใดมี เมื่อใดที่เจอภัยจะมีคนบอกว่าไม่ต้องกลัว แต่ไม่มีใครมาอยู่ด้วยเลย โยม หมาไม่เคยขโมย ลองเอาเนื้อไปวางไว้ตรงหน้ามันดูสิ พี่น้องรักกันมาก ลองคุยเรื่องทรัพย์สินมรดกดูสิ เจ้านายให้ความสำคัญมาก ลองต่อรองเงินเดือนโบนัสดูสิ แฟนไม่มีทางเป็นอื่น ลองให้อยู่กับสาวสวยหนุ่มหล่อที่ถูกสเปคดูสิ เพื่อนรัก รักกันมาก ลองยืมเงินดูสิ ญาติดีต่อกันมาก ลองป่วยดูสิ เวลาแก่ป่วยใกล้ตายจะมีคนกลัวเรามากขึ้น โรงพยาบาลกลัวเราไม่มีเงินจ่าย ประกันกลัวเสียรายได้ คนในครอบครัวกลัวเราไม่หายกลัวเป็นภาระ เพื่อนฝูงเนี่ยกลัวเราพึ่งพิง กลัวยืมเงิน แม้แต่หมาคาดว่ามันยังกลัวจะเหงา เกิดเป็นคนเกิดคนเดียว ตายคนเดียว ใครดีไม่ดีแค่รู้ก็พอ คนบางคนแค่เข้าใจก็พอ ได้ยินอะไรมาแค่ฟังก็พอ เรื่องบางเรื่องแค่มองก็พอ จะหวังอะไร ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ชีวิตไม่แน่นอน แต่ทุกคนต้องได้นอนแน่ คำว่านอนแน่ในที่นี้ก็คือตาย ไม่รู้ว่าความตายมันจะมาถึงเราวันไหน เพราะอันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีต้องลงโลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใดก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงเมื่อลงนอน อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยั้ง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี ดังนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ทำดีดีมันจะติดตัว ทำชั่วชั่วนี่มันจะติดตาม ตายไปแล้วสิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาป ดังนั้นมาบุญด้วยกันนะโยมนะ ช่องทางของการที่จะได้บุญมันมีหลายช่องทางด้วยกัน บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบบุญไหว้บุญถวายเข้าทางฝ่ามือ คนโบราณเพิ่นว่าบุญบุญนี่พระมุนีเพิ่นกล่าวสอนให้พวกเข้าพี่น้องตองหูดอกแตงตาม หวังให้เฮาได้ข้ามถึงฝั่งพระนิพพานให้มีท่านรักษาศีลหินตองข้องแก้วให้มีแววว่องไวกระทำไปให้ถูกต้อง เดินตามข้องพุทธเจ้าองค์เงานอพุทโธใสไปทั้งทำผุนทำบุญตกแต่ง แปลงวิมานสันฝ่าข้าวหนาบัดหาตายบุญบาปหายบ่มีผู้ใดส่องเห็นโตเพราะโมโหอวิชชามาปิดบังบ่เห็นแจ้ง มีแต่บุญเท่านั้นแหละโยมมันจะติดตามตัวเราไปถึงภพหน้าชาติหน้า ฉะนั้นเรามาดีเพราะว่ามีบุญแล้วถ้าไม่มีบุญไม่สามารถในการที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้นะโยมนะพุทธเจ้าท่านอุปมาอุปไมยมีเต่าตัวตาบอดตัวหนึ่ง ลอยอยู่ในทะเล นะ มหาสมุทรอ่ะมหาสมุทรอยู่กว้างใหญ่มาก ทุกหนึ่งร้อยปีอ่ะแล้วในมหาสมุทรนั้นมันจะมีบ่วงบ่วงหนึ่ง เป็นวงกลมนะฮะเท่ากับฝ่ามืออาตมาภาพเนี่ย ลอยลมทางทิศเหนือพัดมามันก็จะลอยไปทางทิศใต้ทิศใต้พัดมาก็จะลอยไปทางทิศเหนือ พัดไปพัดมา ทุกหนึ่งร้อยปีนี่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อที่จะหายใจ โอกาสที่หัวของเต่าตาบอดที่โผล่ขึ้นมา จะไปสวมกับบ่วงที่มันลอยไปลอยมานั้น ยากฉันใดการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ ยากกว่านั้นอีกท่านว่าอย่างนั้นนะโยมนะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนเรามาดีเพราะว่ามีบุญแล้วเราอย่ามัวแต่กินบุญเก่าเราควรที่จะสร้างบุญใหม่ด้วย นะฮะ เหมือนกับ ถ้าเรากินแต่บุญเก่าบุญเก่าหมดไปแล้วเราจะเอาบุญใหม่ที่ไหนมาใช้เหมือนกับเรามีเงินอยู่แสนหนึ่งฝากธนาคารครั้งเดียว นะฮะแล้วก็เบิกทุกวันวันละพันวันละพันแต่ไม่เคยฝากอีกเลยเงินนั้นก็จะหมดชั้นใด นะฮะ บุญก็ฉันนั้นโยม นะฮะฉะนั้นเรามาดีเพราะว่ามีบุญแล้วเราสร้างเรากินบุญเก่าสร้างบุญใหม่โดยฝากให้โยมได้ทำสามบุญ หนึ่งก็คือบุญหน้าบ้าน สองก็คือบุญในบ้าน สามก็คือบุญนอกบ้าน บุญหน้าบ้านก็คือทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ท่านก็จะออกรับบิณฑบาตเปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญ นี่คือบุญหน้าบ้าน สองก็คือบุญในบ้านโยมหลายท่านหลายคนเก่งเหลือเกินทำบุญหน้าบ้านใส่บาตรทุกวัน หรือไปทำบุญนอกบ้านไกลแสนไกลก็ไปได้ยินว่ามีพระอริยะหลวงปู่หลวงตาที่ไหน ที่เข่งขังที่เป็นอริยะเดินทางเป็นวันเป็นคืนก็ไปเพื่อที่จะได้ไปใส่บาตรไปทำบุญ นะฮะ แต่ไม่เคยทำบุญกับพระที่อยู่ในบ้านบุญในบ้านก็คือทำบุญกับพระที่อยู่ในบ้านก็คือพ่อแม่นั่นเองท่านเป็นพระพรหมของลูกมีคุณธรรมสี่ข้อเมตตากรุณามุทิตาเบกขา จัดอาหารล้วนชั้นเลิศถวายพระต้องสละทั้งเวลาและทรัพย์สิน หวังผลบุญหนุนนำค้ำชีวินพระได้กินของดีกันทุกวันไป พระแท้แท้พ่อแม่เราที่อยู่บ้าน ข้าวสักจานนี่เคยตักให้ท่านไหม แค่กินอยู่ท่านกินอยู่นอนหลับกันอย่างไรแค่โทรไปวันละครั้งยังไม่มี รีบเถิดนะทำบุญกับพ่อแม่ ดีแน่แท้ก่อนท่านตายกลายเป็นผีผลบุญกตัญญูกตเวทีนั้นมากมีเหลือล้นพ้นประมาณ ต่อให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้ง ฟังดีๆโยม ต่อให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้ง สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล ไม่เทียบเท่าเท่า ไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจานที่เราท่านให้พ่อแม่แค่ครั้งเดียว นี่อานิสงส์มันต่างตรงนี้ นะฮะ ฉะนั้นทำบุญหน้าบ้านแล้วก็ทำบุญในบ้านก็คือ เลี้ยงดูพ่อแม่ของเรา แล้วก็ทำบุญนอกบ้าน สามก็คือบุญนอกบ้านก็คือวันพระเราก็ไปที่วัดหรือที่วัดไหนชุมชนไหนเขามีบุญมีงาน มีโอกาสเราทำได้ก็ทำไป บุญน้อย บุญใหญ่ บุญไกล บุญกา บุญฉลองศาลา บุญปั่นข้าวจี บุญพเวทเทศมหาชาติ มีโอกาสทำได้ทำเลยโยม นี่แหละมันจะเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตามตัวเราไปถึงภพหน้าชาติหน้า คนเราเกิดมาต่างกันก็เพราะว่า ทำบุญมาไม่เหมือนกัน เกิดมาจนอย่าไปโทษพ่อแม่ อาตมาภาพแต่ก่อนโทษจริงๆ เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนยากจน นะฮะ ข้าวคลุกกับเกลือ ข้าวคลุกกับน้ำปลาก็กินมา ได้เงินไปโรงเรียนวันละบาท ไม่มีรถต้องเดินไปอีกด้วยซ้ำ เพื่อนเขาได้กินนมผง อาตมาภาพได้กินน้ำข้าว โยมคิดดู นะฮะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่เดินไปบ้านผือน้อย ไปหาบน้ำ นะ ตีห้าหาบน้ำมา เป็นกิโลไปกลับสองกิโล มาเทไว้ มาใส่ไว้ในโอ่งในแอ่ง เอาไว้ให้ยายแกหุงอาหารอาหารกว่าจะได้ไปโรงเรียน ไม่ได้สบายเหมือนเด็กทุกวันนี้นะ ตื่นเช้ามาก็มีคนทำอาหารให้กิน อาบน้ำเสร็จแบมือไปโรงเรียนได้เงินวันละห้าบาท อ่า ห้าสิบบาท ร้อยบาท บางคนนี่ถ้าไม่ถึงร้อยมันไม่ไปนะ เด็กทุกวันนี้ ยากจน แต่ก่อนเคยโทษแม่นะ เกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ อาตมาภาพโทษพ่อแม่ เอ๊ะ ทำไมพ่อแม่ถึงทำให้ฉันเกิดมา ยากจน แต่พอได้บวชเรียนได้ศึกษาธรรมะแล้วเข้าใจเลยโยม เกิดมาจนอย่าไปโทษพ่อแม่ ต้องโทษเราโยม อย่าไปโทษพ่อแม่ พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าทานนี่ทำให้รวย คนเราเกิดมารวยจนต่างกัน เป็นเพราะว่าให้ทานมาไม่เหมือนกัน นะฮะ ก็เลยหล่อ อ่า ก็เลยรวยจนต่างกัน ศีลทำให้สวยทำให้หล่อ เกิดมาสวยหล่อต่างกัน เป็นเพราะว่ารักษาศีลมาไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน นะฮะ ภาวนาทำให้ฉลาดทำให้เจริญ คนเราเกิดมาฉลาดเจริญแตกต่างกัน ก็เป็นเพราะว่า ปฏิบัติมาไม่เหมือนกันนั่นโยม วันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไป มันไม่ได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างเดียวนะ มันได้ นำพาเอาชีวิตของเราได้เฒ่าชะแลแก่ชราไป นะฮะ เฒ่าชะแลแก่ชราอีกไม่ช้าก็คงต้องดับ ต้องตายด้วยกันทุกคน วันนี้อยู่ใต้ชายคา วันข้างหน้าอยู่ใต้ฝาโลงด้วยกันทุกคน โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ แต่โลงศพเนี่ยมีไว้ใส่คนตาย เพียงแค่จะตายช้าตายเร็วเท่านั้น ฉะนั้นเราก็อย่าประมาท นะว่าตัวเองยังเด็กยังหนุ่มยังแข็งแรงอยู่พรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้นะโยมนะ เราพบกันเพื่อจาก อาจารย์พูดอยู่เป็นประจำ การพบกันครั้งนี้อาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายการบอกรักกันการกอดกัน นะฮะครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีวันนี้สองครั้งเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือเวลานี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลาที่สำคัญที่สุดก็คือเวลานี้ คนที่สำคัญที่อยู่สุดก็คนที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้แหละพ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งพรุ่งนี้จะมาถึงเราหรือเปล่าเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้นั่นเองนะโยมนะ